ครูตุ๋ยเช่นเคยครับวันนี้จะมาเจอกันในคีย์ minor นะครับซึ่งเป็นสเกล root ที่ 6 อีกเช่นเคยครับคีย์นี้จะเป็นคีย์ A minor เนาะ คือตรงนี้นะครับ คนไหนที่ไล่จาก G minor แล้ว ก็เลื่อนขึ้นมาอีก3ช่องนะครับก็จะเป็น A minor ตรงนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับแล้วก็ฝึกนะครับใส่ metronome นะครับโดยเราจำตำแหน่งนิ้วให้ได้นะครับจำตำแหน่งนิ้วนะครับมันจะพ่วงไปด้วยจำโน้ตด้วยเนาะครูตัวขอฝากนิดนึงนะครับ สมมุติเราเล่นเป็นขับเบ็ดหนึ่งชั้นมาหรือว่าตัวดำก็แล้วแต่นะครับครูตัวเปิดเป็นตัวดำแล้วกันนะครับ เริ่มช่องสาย6กันนะครับเอาไปทีละสายนะครับสาย6ช่อง5โน้ตตัว A ครับ A B C เปลี่ยนสายเป็น D ครับ E F G ครับเปลี่ยนสาย A B C D E F G แล้วก็ A และกลับครับ A G F E D C B A G F E D C B แล้วก็ A นะครับตาม fingering เนาะต่อไปครับก็ตัวเปลี่ยนนะครับ เป็นลักษณะการเล่นแบบ โน้ตกระเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับจะมี1และด้วยเนาะแล้วก็ดีด2ทีครับทีนี้ครับ1และ2และ3และ4และ1และ2ทีครับ นะครับ เราอาจจะเล่นเป็นตัว ละหนึ่งจังหวะก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าท่านไหนที่ชิน fingering แล้วนะครับไล่ได้แล้ว ท่านก็เอาเสียงแตกมาไล่ด้วยก็ได้นะครับ นะครับน้อง หรือว่าอาจจะไล่เป็นทีละสาย ก็ได้อาจจะเล่นเป็น sequence ก็ได้ครับ นี่ก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะเล่นเป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นกระเบ็ดสองชั้นก็ได้ ก็ได้นะครับอาจจะเปิดนะครับเตรียมตัวครับ1 2 3 4 1 2 3 ไป แบบนี้ก็ได้นะครับเป็นรูปแบบของแบบสองชั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็นะครับแบบวันนี้นะครับเช่นเคยนะครับครูตั๋วให้ทุกคนฝึกนะครับจำ fingering นะครับแล้วก็จำโน้ตให้อยู่ในสายให้ได้ด้วยนะครับเช่น โน้ตลา นะครับช่องนี้นะครับโน้ต B ช่องนี้นะครับโน้ต C ช่องนี้โน้ต D ช่องนี้โน้ต E ช่องนี้โน้ต F ช่องนี้ G ช่องนี้ A ช่องนี้ B ช่องนี้ C ช่องนี้ D ช่องนี้ E ช่องนี้ F ช่องนี้ G ช่องนี้แล้วก็ A ช่องนี้ นะครับหรือว่าเราฝึกไปด้วยร้องไปด้วยก็ได้นะครับเช่นฝึกเป็น ear training เลยก็จะเป็นลาซอนฟามีเลโดทีลานะครับลาซอนฟามีเลโดทีลาหรือว่าไล่ไปนะครับลาทีโดเลมีฟาซอนลาลาทีโดเลมีฟาซอนลาเลยครับลาซอนฟามีเลโดทีลาลาซอนฟามีเลโดทีลา แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันอีก เช่นเคยนะครับกับบรรเลงเสียงในรุ่นที่ 6 ของบรรเลงเสียง minor นะครับในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับ A minor ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับ